พี่ฟอร์ด เรียนนานจัง8 ปีก็พอดีว่าใช้โควต้าให้ครบครับ <laughs> เพราะเราแบบเรียนเราก็แบบติดนู่นติดนี่ก็เลยแบบต้องเรียนเยอะๆหน่อยคุยกับใครน้องฟรอ น้องฟรอ กีปรับทาเองยายน้องอารา โม
อ๋อ
ดาโมปกตมวยกันเลย นี่นะครับ คุยกับสุดหล่อครับผม
สุดหล่อ
เห็นพูดเขมรได้นี่
ความคม
ยายนางเคนียบาดยายนางเคนีย เคนียขมาดสเบิมนะ <laughs> สเบิมคลังสเบิมทม ขึ้นปีไหนแล้วครับ ลองปีปรำไหบัด สดับแจงรุย น้องเฟิร์มผอมลงไหมนะเฟิร์มมีคนถาม เฟิร์มผอมลงมากเนี่ยตัวเท่าฟอร์ดแล้วเนี่ย
ผอมลงนิดนึง
ปีนี้อ่ะฟอร์ด คนถามมาเยอะมากว่าฟอร์ดขึ้นปีอะไรแล้วฟอร์ดบอกไปหลายรอบแล้วว่าขึ้นปี2เนี่ยปีนี้ขึ้นปี2แล้วครับก็ตื่นเต้นก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมเพราะว่าเรียนมาปีหนึ่งแล้วก็ยังแบบรู้สึกว่า มันก็ยังไม่ชินยังไม่อะไรเหมือนเดิมเพราะปีนี้ก็ขึ้นปี2แล้วก็รู้สึกว่าโตขึ้นอีกปีหนึ่ง <laughs> เฟิร์มขึ้นปี2มาก็เนี่ยผอมลงมากเลย เพราะเขาเป็นครูพละเนาะเขาก็ กิกตูนตัวนี้ตัวรวดตัวโอ้ยเหาะโมกซี่เลย มาชนั่ง
จะนำหน้า
<laughs> ปีปล้ำอะไรนะ ปีปล้ำก่อ25นะเฮ้ยฟอร์ดไม่ใช่25นะปีนี้ฟอร์ดอายุ20ครับผม กี่ห้องไฮตอน
ปีห้าหรือเปล่าเขาจะพูดว่าปีห้าหรือเปล่า
อ๋อ หล่อมากครับขอบคุณมากครับผมคน ชมน่ารักกว่า
ไปซื้อเลยไหมวะเดี๋ยวเข้าไปดูก่อน
ใช่ตัวน่ะ เซเว่น
จริง
ฮะ
จริงใจตะวัน
จำไม่แน่เนอะ
เออ
ก็ไม่อยู่เด้อ มันเมียนดาราโนพอง
ฮะ เออเออ
ชับชับ มูสาวะปึ้ง <laughs> หล่นยากครับ นานมากไม่ได้ฟังภาษาบ้านเกิดเอ้ยจริงเหรอ เมนโรยบองเมนโรย
น่าจะไม่ทันวะ
กดโอ้ย
ขอรับเงินสด
กิบัตนี่
ขอรับเงินสด
อ๋อ
สดไหมล่ะ
มันเมียน มันดาวตี
เราดันด้วยจ้ะ
คนจังหวัดไหนคะ จริงๆเป็นคนแบบอเมริกาครับผม <laughs> จริงๆเป็นคนแบบต่างประเทศครับแบบมาอยู่ไทยงานมาอยู่ไทยนานครับพูดภาษาก็เลยพูดภาษาแบบภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วพูดได้แต่ภาษาแบบ ภาษานี่แหละครับภาษา ที่
อยู่อเมริกาอะไร
อเมริกา
เมริกาบ้าง
<laughs> สเดยสเดยโนสระนาโนสระโนสระตะลุงบัดโนตะลุง สวัสดีจ้าสเดย
รู้จักสอบตะกบเจยเลย
อยู่บุรีรัมย์ตีไอแม่นแม่นเหรอครับอยู่บุรีรัมย์ครับผม
ครับ รู้จักสอบตะกบเจยเลย
กุบจุย สับกุบจุย หล่อน่ารักเมนรวยเมนรวยบองขอบคุณด้วยบัตรขอบคุณนะครับ อเมริกาลสิน <laughs> มากับแพรรี่ บองนูบองโนอำเภอกระสังกิโนกระสังบองโนกระสังนี่บัตรประเทศเองบีดเคนียเตอ
ก็สั่งที่เมนไตรด้วย
กินปรับทับสมจุยสมจุย บองสมจุยนี่
เอ๊ะ
เมนเต้นเลยนี่ สมเมนเต้นเลย ขอบคุณครับน้องฟอร์ดถอดเหล็กแล้วใช่ไม่ชินเลยครับฟอร์ดยังไม่ชินตัวเองเลยครับผม พี่แพรรี่ไปไหนครับพี่แพรรี่อยู่จันทบุรีครับขายทุเรียนเป็นแบบ เป็นอะไรนะเป็นเจ๊ขายทุเรียนแล้วเขาแบบรวยมากเลย
เนี่ย
อยู่ตะลุงเหมือนกันค่ะใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ฟอร์ดแบบเป็นคนเมืองแล้วครับไม่ค่อยได้กลับบ้านเลย น่ารักมากมายขอบคุณมากครับ เกิดเทอมแล้วเหรอเกิดเทอม
บากเธอมาเด้อ
เบอร์เทอมเฮ้ยเบอร์เทอมเฮ้ยบัตร
บาท
เขาปล่อยยังอ่ะ อ๋ออันนี้ไปไหนอ่ะ โอเค
ใครอะ
มุยปีเบยมุยปีเบย มุยปีเบยกี่แต่ปรับทำมุยปีเบยมุยปีเบย ส้มจุย เพิ่มกี่ปรับทำส้มจุย ส้มจุย อยู่กระสังเหรอคะ
อยู่สวิง
ส้มจุย ส้มจุย ส้มจุยขำอ่ะขำเมนเนี่ยส้มจุยอ่ะ อ่านหน่อยได้ครับสวัสดีครับผมน่ารักขอบคุณมากครับผม ราชภัฏใหญ่มาก ถอดเหล็กแล้วเสียกี่บาทครับ 4,000 4,300ครับผม ว่าวลาวได้บอได้บออ่ะเนาะว่าวลาวได้บออ่ะเนาะแปลว่าอย่าง ว่าวลาวได้บออ่ะเนาะ
ก็พูดเราได้ไหมแค่
ได้นิดหน่อยได้นิดหน่อยครับผม
อันนี้คือภาษาอะไรเอา
อยู่ราชภัฏบุรีรัมย์ใช่ไหมใช่แล้วครับผม เดี๋ยวจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับเธอสนอมกี่ปรับทาเองเธอสนอม เมนรวยบองสนอมสนอมเมนรวย สวัสดี 1,000 คนนะครับอ้ายเป็นคนจังหวัดใด เป็นคนเมกาครับผม
ซีเกต
สีเกตเป็นคนสีเกตครับ ฝึกสอนไหนคะโรงเรียนฝึกสอนอยู่โรงเรียนครับผมปีนี้ว่าจะไปฝึกสอนอยู่โรงเรียนครับ <laughs> ดีดเลยดีดเลยพี่ฟอร์ดกินข้าวยังครับผมกินยัง อ้าวจำฟอร์ดไม่ได้เฉยเลย <laughs> เขาปล่อยยังอ่ะ โอเค ส้มจุ้ยแปลว่าอะไร <laughs> ส้มจุ้ยแปลว่าอะไร
ฮะ
ส้มจุ้ยแปลว่าอะไรบอกเขาหน่อยเร็วเร็วเฟิร์มไม่
คืออะไรส้มจุยไม่เคยได้ยิน
ย้ายมาจันทบุรีเลย ยี่ตกเขมร <laughs> ตกเขมรนะครับผม อ้ายเป็นคนจังหวัดไหนศรีสะเกษครับ <laughs> หล่อจังเอ้ยคนชมน่ารักมากครับ ไม่ใช่คนบุรีรัมย์เหรอคะใช่จริงๆฟอร์ดเป็นคนบุรีรัมย์นั่นแหละฟอร์ดหยอกเล่นมาตีบอลที่กรุงเทพเร็วๆได้เลยเดี๋ยวมีโอกาสฟอร์ดไปแน่ ฟอร์ดอยากไปมากเลยเป็น ตาเป็นประกายมากจริงๆมันไม่ได้เป็นประกายนะแค่รู้มันนอนไม่อิ่มแล้วทีเนี้ยตามันล้ามันตามันเหลืองอ่ะพี่ดูดิ แล้วเหมือนแบบ หาวแล้วน้ำตามันแบบมันน้ำตามันไหลมันก็เลยแบบวาวๆนิดหน่อยน้องฟอกฟอก <laughs> ว่าไงครับพี่ว่าไงครับพี่ป้าเอกครับผม อ่านบ้างอ่านบ้างได้ครับฟอร์ดอ่านแล้วขอโทษครับฟอร์ดถอดเหล็กดัดฟันแล้วเหมือนไม่ใช่พี่ฟอร์ดเลย
เหมือนใคร
<laughs> สวัสดีนะครับคุณลิงพี่ลิงครับผมพี่ลิง สระอะไรวะห้วยราชกี่เฮาเอ้ยนะห้วยราชภาษาเขมรนะ หน่อย
ห้วยราช
ห้วยราชสวัสดีพี่ลิงห้วยราชนะครับ
ห้วยจูเลย
<laughs> ห้วยจู เมนหรือ
ไม่รู้ ราช
ยี
ราชแปลว่าอะไร
ละไก่ เธอจิตเด้งเนาะ <laughs> อยากเก่ง สวัสดีแม่แดงนะครับมหาวิทยาลัยเปิดแล้วเหรอใช่ครับเปิดแล้ว ปีนี้ขึ้นปี2แล้วนะ ขึ้นปี2แล้วรู้สึกตื่นเต้นมากเลยอ่ะยังแบบจำอาคารเรียนจำอะไรไม่ได้เลย ตื่นเต้นมากแบบ มา อะไรนะโรงเรียนการบินกำแพงแสนได้ครับน้องจริงเหรอครับไปได้ใช่ไหมครับได้เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวไปนะครับ เปิดเร็วจังใช่ครับเพราะว่าอยากเกิดก็เปิดมา <laughs> ไปมั่วไปสู้ มูสาไม่ได้เต้านิดนึงนะ น้องนั่งหลับใช่ครับไม่ไหวเลยเนี่ยแต่พอมานั่งคุยแบบนี้ก็คือขายหลับเลย กี่ อาจารย์อะพูดแบบ พูดดี <laughs> อาจารย์พูดดีมากเลยทำให้เราหลับนะครับแต่จริงๆอาจารย์พูดดีมากจริงๆ <laughs> ราชภัฏบุรีรัมย์หรือเปล่าคะใช่แล้วครับผม พี่เรียนสาขาอะไรคะพอดีไม่ได้ติดตามแม่เมฆอย่ามา ไอ้บ้า น้องพูดภาษาเขมรผสมซวยผสมซวย <laughs> ใครส่งขวัญให้จะแบบพูดภาษาเขมรให้ฟังอีกมาเลย ขอเห็นน้องเฟรมขอเห็นน้องเฟรมหน่อยน้องเฟรม
เด็กครับ
เอ้ย สวัสดี 1,100 คนนะครับจารั่วสวัสดีครับคุณจ๋า สบายดีนะครับผม มืดไหมทุกคนเฟิร์มไปดูให้หน่อยว่ามืดไหม หลานสาวเพิ่งจบจากนาฏศิลป์จ้าโอ้นาฏศิลป์ที่บุรีรัมย์เขาดีมากเลยนะ มืดไหม
อืม
ไม่มืดโอเคคณะอะไรคะผมเรียนแพทย์ครับ
ไปมั่ว
จริงๆผมเรียนแพทย์ครับ ใช่ ผมอยากเป็นหมอ
ผ่าตัดกบอ่ะ
<laughs> ได้ถอนฟันหน้าไหมครับตอนจัด คือฟอร์ดถอนไป4 ซี่นะถอนข้างบน2ข้างล่าง2รู้สึกว่ามันถอนไปเยอะแล้วตอนแรกฟอร์ดก็คิดอยู่ว่าถอนไปปุ๊บฟอร์ดจะกินอะไรได้ปะวะถอนไปเยอะขนาดเนี้ยจะเหลือฟันให้ฟอร์ดไหมเนี่ย นอนหลับปุ๋ยเลยนะใช่เรียนม.เดียวกันทำไม พี่ได้ไปเรียนเร็วแท้ <laughs> คือพี่ ก็คือพี่ขึ้นปี2แล้วครับก็เลยแบบต้องแบบมาจัดสถานที่อะไรเงี้ยครับเพื่อแบบเดี๋ยวน้องปี1จะเข้ามาใหม่เดี๋ยวก็ต้องประถมนิเทศอะไรอย่างงี้อีกพี่ก็เลยต้องแบบ มาจัดสถานที่รออะไรอย่างงี้ครับ ครูพี่เลี้ยงผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะครูพี่เลี้ยงเป็นผู้ชายครับผมเป็น ครูอะไรนะครูชินครับผมเป็นครูชินหน้าตาดีมากเลยหล่อมาก ตลกอะไรเมฆมันใช่เรื่องตลกไหมอ่ะ ปี2พะนะแม่ บ่เสื้อกันตี เปิดวันแรกเหรอคะวันนี้มันเป็นแบบสัมมนาครับผมโอ้ยขอบคุณพี่กะวิตานะครับสำหรับ ดอกไม้ เอ้ยสำหรับไอติมนะครับ เพิ่งรู้ว่ารุ่นเดียวกันนะ
ใช่
นี่เราเรียนปี2นะเราแบบทำความรู้จักกันได้เราชื่อฟอร์ดครับผมเรียนแพทย์
อ่า
อยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะ ทำแบบเวลาเจอก็ทักทายกันได้นะ ขอบคุณแม่แดงนะครับสำหรับไมโครโฟน เดี๋ยวฟอร์ดจะเอาไปร้องเพลงให้ FC ฟังนะครับ บุรีรัมย์มีคนหล่อแบบนี้ด้วยเหรอคะ
อย่าพูด
แพทย์ไร้ต่างแพทย์ไร้ต่างคืออะไรอะแพทย์ไร้ต่างคืออะไรวะ วันนี้สัมมนาปี5ไม่ใช่เหรอคะ ไม่ฟอร์ดมาดูรุ่นพี่เขาใช่แบบมาจัดสถานที่ให้ด้วย ถอดเล็กแล้วเหรอเพิ่งรู้ใช่ครับเดี๋ยวจะใส่รีเทนเนอร์รออีกประมาณ2 อาทิตย์ครับผมสวัสดีคุณหนูนะครับจะปล่อยจัมโบ้ทักมาบอกว่าจะปล่อยแล้ว มีอะไรเขาบอกว่า มีอะไรอยากฝากบอกน้องที่กำลังจะขึ้นปี1ไหมคะ ฝากบอกว่ายังไงดีวะ ฝากบอกน้องที่กำลังจะขึ้นปี1เหรอ พี่ฝากไว้นิดหนึ่งนะว่าเวลามาเจอพี่อะไรเงี้ยแบบ ไม่ต้องเขินมากอะไร <laughs>
เออ
จะรั่วเวลาถ้าเข้ามาปีหนึ่งนะครับก็อยากให้ตั้งใจเรียนนะ แบบ วิชา วิชาอะไรที่มันยากอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าไม่รู้ก็ถามพี่ได้แต่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ใช่ปีสองนะเจอที่มอบ่อย <laughs> ปีสองจริงๆเรียนซ้ำ เชื่อหน่อย
เพื่อนมาแล้ว
จริงเหรอ <laughs> ถอดเหล็กแล้วหล่อขึ้นจริงเหรอครับ น้องฟอร์ดน่ารักมาก ขอบคุณครับถ้าบอกถ้าน่ารักจริงก็ต้องส่งของขวัญมาฟอร์ดถอดเหล็กแล้วเหรอใช่ครับแมนแมนแล้วแมนแล้วถอดแล้วครับผมอุ้ยอาจารย์ ครูมาครับถ้าครูมาเราต้องยายภาษาเขมรกรูโมกรูโมกีส อยู่ครับได้จังน้อยแต่เว้าเขมรได้เยอะเลย <laughs> คือแบบเพื่อนคือเพื่อนมองหน้าแล้วแบบมึงพูดอะไรวะเนี่ย
อ๋อได้ทุก
น้องน่ารักค่ะขอบคุณมากครับผมใครส่งหัวใจมาให้จะขอบคุณมากๆเลยครับผม ขายทุเรียนที่จันทร์เหรออมันลวกไหบัตรหมดขมัด ลวก เหาะโมอีรีนเฮย มันมาลวกมันมาลวก ปู
เลอะไตรจู
<laughs> เออเลืออู้ อู้
เลอะไตรจู
เด็กปาจีเฮ้ย
พูดได้ไหม
ไตรจู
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 ปลาเปรี้ยวเอ็งไม่รู้จักไตรจูนี่
<laughs> นี่ไม่รู้
ปลาเค็มปลาเค็ม
อ๋อเต้ปลาอินทรี
เขาเรียกปลาอะไรไตรจู
ปลาอินทรี
ไตรจูใจเค็ม
ไตรอินทรี กินเลือดไตรอินทรีแต่สเบิร์มแล้วอุ้ยขอบคุณสำหรับดอกไม้นะครับ ส่งดอกลีลาวดีให้ผมด้วยเนี่ยขอบคุณมากครับรักฟอร์ดกับพี่แพรรี่จ้าขอบคุณมากเหตุใดพูดเขมรได้มากคะเพราะว่าการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ <laughs> หยอกเล่นจริงๆฟอร์ดเป็นบ้านเกิดฟอร์ดเอ้ยฟอร์ดเกิดที่กรุงเทพนะแบบฟอร์ดเกิดที่เลิศศิลป์แต่ว่าแบบแม่พ่อกับแม่ฟอร์ดเป็นคนแบบพูดเขมรได้ฟอร์ดก็เลยพูดได้มาตั้งแต่เด็กครับผม ใช่ แต่ให้ฟอร์ดพูดให้ฟอร์ดสอนได้นะ อยู่อำเภออะไรคะอยู่อำเภอสุรินทร์ครับผม
หืม
<laughs> อยู่อำเภอสุรินทร์
อำเภอสุรินทร์
อยู่อำเภอสุรินทร์ครับสบามครั้ง ไม่รวย สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับลูกสวัสดีนะลูก สอนหน่อยค่ะอย่างเช่นอันนี้จะสอนคำว่าอันนี้ทุกคนอ่ะเหมือนจะรู้อยู่แล้วว่าคำเนี้ยมันไม่ดีเนาะแต่แบบ คนเขมรเขาก็ชอบเอาไปพูดกันว่าแบบ กระนุยอะไรเงี้ยเขาก็พูดคำว่ากระนุยกระนุย ไปสอนคนที่พูดภาษาเขมรไม่เป็นว่ากระนุยกระนุยกระนุยแปลว่าน่ารักอะไรเงี้ยจริงๆแบบมันแปลว่า แปลว่ากีอ่ะพี่มันแปลว่าอวัยวะเพศของผู้หญิงอ่ะจริงๆแบบอันนี้จะสอนไว้เลยนะว่ามันกระนุยมันแปลว่าไม่ดีนะพี่อย่าไปหาพูดหาอะไรนะแบบเหมือนแต่ก่อนอ่ะพวกแบบญาติพี่น้องฟอร์ดอะไรเงี้ยชอบสอนคนที่พูดภาษาเขมรไม่เป็นว่าแบบเนี่ยกระนุยแปลว่าน่ารักนะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไปชมคนที่พูดภาษาเขมรเป็นอีกทีว่าแบบ บอมกระนุยทมๆนะอะไรเงี้ย แต่จริงๆมันไม่ได้แปลว่าน่ารักใช่ไหมครับทุกคนมันแปลว่าแบบ ไออวัยวะเพศของผู้หญิงอ่ะใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือแบบไม่ได้จับมาลามกอะไรอย่างเงี้ยนะคือแบบสอนไว้ถ้าเราโดนหลอกว่าให้ไปพูดว่าแบบ กระนุยทมๆอะไรเงี้ยมันไม่ได้แปลว่าน่ารักนะครับมันแปลว่า กีใหญ่ เราต้องแบบเราต้องรู้ไว้ ว่า <laughs> ไม่ขำนะเนี้ยแบบเหมือนเคยมีเคสหนึ่งจริงๆที่เขาไปพูดแบบนี้อ่ะ นั่นแหละมันแปลว่าคำแบบไม่ดีอ่ะ อย่างสมจอยอย่างเงี้ยมันแปลว่าแบบสมจอยมันก็ไม่ได้แปลว่าน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะแบบคนเขมรเขาก็ชอบหลอกให้คน <laughs> ชอบหลอกให้คนที่พูดเขมรไม่เป็นว่าแบบสมจอยแปลว่าน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันแปลว่าแบบ
ชอบ
ขอไอ้นั่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม ชอบเหรอชอบ
<laughs> เนี่ยไม่อันนี้ไม่ได้ลามกอันนี้พูดจริงๆคือกำลังจะบอกว่าแบบถ้ามีคนบอกว่าแบบคำนี้มันแปลว่าน่ารักอ่ะอันนี้ไม่ใช่นะ ให้รู้ไว้ว่าคำนี้มันเป็นคำทะลึ่ง ประมาณนี้อันนี้ไม่ได้แบบจะมาลามกอะไรอย่างเงี้ยนะ เพิ่งรู้ว่าสมจุยเพิ่งรู้เห็นไหมบางคนเขาก็เพิ่งรู้ว่าสมจุยมันแปลว่า ขอไอ้นั่นน่ะนั่นแหละ
ปล่อยน่าจะปล่อยแล้ว
<laughs> ก็ฟอร์ดสอนไง FC ครูฟอร์ดอุ้ยพี่ฟอร์ดรอพี่แบบเอาคลิปฟอร์ดไปลงอยู่นะเนี่ยฟอร์ดติดตามพี่อยู่เนี่ยฟอร์ดรอเมื่อไหร่ว่าพี่จะเอาคลิปฟอร์ดไปลงนะตัดคลิปน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย น้องฟอร์ดโฮบายแปลว่าอะไรเหรอโฮบายแปลว่ากินข้าวใช่ปะ โฮบายแปลว่ากินข้าวครับตอนนี้เขาน่าจะปล่อยแล้ว ถามเพื่อนไหมว่าเขาให้มากี่โมง น่ารักดีครับผมขอบคุณมากครับ
บ่ายโมง
ดีแล้วลูก ออกมาบอกให้คนรู้ ถูก ใช่อย่าไปหาพูดนะว่ากระนุยแปลว่าน่ารักอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ได้เลยเดี๋ยวเขาแบบ สมโจยอันนี้ก็ไม่ได้พูดไม่ได้เลย พี่เคยพูดกับพี่แพรรี่ค่ะ <laughs> แต่พี่แพรรี่อ่ะใช้คำนี้บ่อยมากทำไมพูดเก่งจังเดี๋ยวนี้พูดเป็นครูครับต้องซ้อมไว้ก่อนซ้อมพูดแบบกับนักเรียนไว้ก่อนครับ <laughs> บองสลันโอนบองสลันโอนก็แปลว่าพี่รักน้องนี่นะแปลได้ชัดเจนดีลูกถูกไหมครับ แปล โฮปบายแปลว่าทานข้าวกินข้าวแปลว่าซีบายใช่ใช่ใช่เพื่อนเคยบอกว่าสมจุยแปลว่าอร่อยเห็นไหมทุกคนโดนหลอกหมดเลย แต่ว่าถ้าแบบถ้าอยากพูดเขมรเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ อะไร เขามากินกาแฟ เอ้ยนี่ไงมาวิ่งทุกวันเลยเฟิร์มมาวิ่งทุกวันเลย
เอาไม่เห็น
มาทุกวันเลยจริง
เมื่อวานได้มาไหม
มาวันที่เขาไม่มานี่
ใช่
เขามาทุกวันเด็ก
เหรอ
ไม่อยู่บ้านไงวิ่งอยู่บ้าน
เขาจะกลับมาตอนไหน
กลับมาไหน
จะกลับมา
กลับมาไหน หมายถึงกลับมาไหน
มีคนจะไปกอดไอ้ฟอร์ดเด้อ
ก็นี่แหละก็ได้เข้ามาเมืองแค่สองวันนี้แหละ
อะไรบาสคิดถึงเขาเหรอ
จะให้มาอยู่เมืองนี้
คิดถึงเขาเหรอ บาสคิดถึงเขาเหรอบาส สมจุยแปลว่าอะไรเพื่อนบอกว่าสมจุยแปลว่าอร่อย มีระบาด เฮ้ยอย่านะคำนี้มันไม่ดีนะทุกคนอย่าไปพูดนะ คำว่ามีระบาด
ขอกอดหน่อยแล้วปิดไลฟ์ก่อนเฟิร์มเองผอมลงเนาะ
จริงไหม
เขาอ้วนขึ้นอ่ะเธอเฟิร์ม
เฮ้ยอันนี้ก็ผอมลงนะเนี่ย
ไอ้ฟู ตอนไหนต้องตบปาก
ปิดไลฟ์สิ
เฟิร์มหล่อเนี่ย
ปิดไลฟ์จะได้เดินเข้าไปไงถ้าไม่ปิดไลฟ์
เปลวเปลว
มึงอย่าเรียก
มาเลย
เปลวเปลว
ชื่อ
มาเร็ว
มีคนบอกมีคนเม้นบอกว่าเกือบโป๊ะ
มึงก็อย่าเรียกชื่อสิ
ๆชื่อเปลวตะวันนะคะ
ชื่อไปว่าเปลวตะวันค่ะ
TikTok ก็เปลวตะวันค่ะ
เมื่อกี้อะฟอร์ดแล้วแต่เปลไม่รู้ว่าฟอร์ดอะไรอ่ะเปลเดินมากลางมือแหละ
เขาสืบมาแล้วคะ
พี่แพรรี่ได้มาดูไหมคะเนี่ย
เขาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ปีหนึ่งจ้า
เขาสืบกันสืบมาแล้วคะ
แฟนตัวจริงชื่ออ้วนจ้า
อัน IG ไอไม่ใช่ไอ TikTok ชื่อเปลวตะวันนะคะไปสืบแล้วก็ตามไปด่ามันเลยค่ะ
มีคนบอกว่าโป๊ะแล้ว
แล้วเขาเริ่มอีกทีประมาณบ่ายตรงเลยใช่ไหมหรือบ่ายครึ่ง
ใครจะโป๊ะไม่มี ขำเลยอ่ะโบเขาให้มาอีกทีกี่โมงอ่ะ
บ่ายโมงตรง
แบบโมงตรงเลยใช่ไหมเขาให้ทำอะไรบ้าง
ไม่รู้ไปเปิดดูดิเขามีนะอยู่
อุ้ย อย่าด่าได้ไหมขอร้อง
ฉันไม่เคยด่าค่ะ
ไม่อย่าวีนได้ไหมอ่ะ
ไอสัตว์
เนี่ยพูดไม่เพอเลยอ่ะ
ไอเหี้ย
เอ้ย เนี่ยจริงตบสลบ เออเมื่อจะแน่ติงทะปัญญา
ไอสัตว์นี่คุณโดนไปตบนะคะ
เธอเชด้งเจโอ้ยสนอม
น้ำพ่อมึงอะ
เต็กเต็ก แห่งลิงปลุกเลย อี
พูดภาษาอะไรอ่ะฟังไม่รู้เรื่อง
เออ มาสลับแจ้งสิ
ปกติที่บ้านพูดภาษาอังกฤษอ่ะ
เออ ซึมหนอมีแต่ลิงมา บาลเบะแมว
ไปใส่คิวได้ลงอ่ะ คิวได้ลงอ่ะ
คือซอนกีเตอร์ไม่แง่เนาะ ใหญ่มมัดเลยอ่ะรังเกียจเอ้ย
ตอนไหน พี่บอกอยู่
อะไร
เอ็งได้จับไปไง
ไอ้เปลวอย่าบายบอกไม่ไปรถนายก
น้องฟอร์ดกินข้าวยังครับผมกินกาแฟได้กาแฟแก้วหนึ่งนะครับ
เติมบอก เข้านะ ไปรถนายกเลยไม่ได้เย็น
มีคนบอกว่าอาจจะกูด มีคนบอกว่าอาจจะกูด มาเยอะใช่ไหมมันนี่มือเจริญเหรอเมื่อวะ มือปืนบูนเหย
เขาด่าใครอาจจะกรุด เขาด่าใครคะ
อะไรมาถ่ายเองตี อี
พูดอะไรแต่เขาไม่รู้เรื่อง
จะสนอมเนี่ยจะลิงมาปลุกเหย
อุ้ยพูดอะไรอะฟอร์ดพูดภาษากลางเลยปะ ที่ไม่ได้เป็นคนเขมรเขาไม่รู้เรื่อง
เฮ้ย แปลว่าฟังไม่ออกซัมเบิม อะไรอะลิดกระดอ พี่คำว่าลิดกระดอมันก็ไม่สุภาพนะครับมันแปลว่า ลิดแปลว่าเลียครับผมนั่นแหละมันแปลนั่นแหละ พูด English ให้ฟังหน่อยI love you ครับผม I love you มากๆเลยนะครับ ยายตัวดี มีคนบอกว่าเปลวอ่ะยายตัวดี ค่า อะไรอ่ะค่าไม่พักเติมมาเต็มอ๋อร้อนไหมครับร้อนมาก แต่ว่าทนได้ครับผมสบายดีครับ อยากไปนั่งตักพี่ฟอร์ด แต่ปาจีเนอ แต่ปาจีเนอก็ไม่เนอ แต่โมมน้องจีกิจนับ ทารัวหนอ ทำไมพี่ไม่มีเหงื่อเลยเพราะว่าแบบเป็นเหงื่อออกยากครับ เนี่ยนั่งตากแดดเลยนะเนี่ยฟอร์ดว่าวเก่งมากเฮ้ย พูดครับพูด แต่ก็ว่าวเก่งเหมือนกันครับผม ภาษาอีสานนะว่าวเก่งอีหลี
แล้วเราจะไปกินข้าวไง
ไปไหมล่ะเฮ้ยไม่มีรถไปกินข้าวอ่ะไปด้วยได้ไหม
เราเดินไปนี่
บอกอะไรบอกใครคุยกับใคร
บอกใครบอกใคร
บอก เองอ่ะ
คุยกับใคร
คุยกับจัมโบ้ไง ไม่มีรถไปกินข้าวนี้พูดจริงๆเพราะว่ามากับพวกไอ้เพื่อนแต่ว่าเพื่อนเอารถยนต์ไปแล้ว please
ไม่จริง โกหกจกตาตอแหลที่สุดไอ้สัส
ไอ้มันก็ฮะอู้อันนี้
ไอ้เหี้ย
ยายเอ้ยมันเคยจื้อได้อะไรงู
พูดภาษาไทยดิสัตว์นี่เดินไปตบหัวแม่งเลยสัตว์เหี้ยดิ
อะไรนะ น้องออย